สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จิ๊บ คีตภัทรอดีตนางเอกคิดออกวงการตั้งแต่ยังสาวรับสภาพตัวเองไม่ได้ ทำเอานักแสดงสาวจิ๊บ คีตภัทร อันติมานนท์ปรี๊ดหนักหลังไปทำสวยที่คลินิกชื่อดังแห่งหนึ่งแต่ผลปรากฏว่ากลับทำให้หน้าพังหนักกว่าเดิมจนมีผื่นขึ้นเต็มหน้าจนทำให้สาวจิ๊บไม่กล้าออกไปไหนต้องยกเลิกงานทั้งหมดเพราะรับสภาพหน้าตัวเองไม่ได้โดยเจ้าตัวเล่าว่าจิ๊บเคยหน้าพังจริงๆต้องงดรับงานไปหลายสัปดาห์เพราะไปดูแลหน้ากับคลินิกชื่อดังคลินิกหนึ่งแต่ขอไม่เปิดเผยชื่อนะคะตอนที่ไปดูแลผิวหน้าที่นั่นแรกๆก็ไม่เป็นอะไรแต่พอไปเรื่อยๆก็พบว่าหน้าเริ่มมีเม็ดเล็กๆขึ้นและเริ่มแดงทั่วหน้าไม่สามารถใช้ครีมหรืออะไรบนใบหน้าได้เลยแล้วอาการก็เริ่มหนักขึ้นเหมือนอย่างในรูปเลยค่ะหวั่นมากไม่กล้าออกไปไหนเลยก็เลยต้องไปหาหมอผิวหนังถึงได้รู้ว่าหน้าจิ๊บแพ้อย่างหนักเพราะผิวหน้าจิ๊บบางและเป็นผิวที่อ่อนแอมากๆต้องหยุดรับงานอยู่บ้านเพื่อรักษาหน้าอย่างเร่งด่วนเลยค่ะถามว่าไม่โอเคไหมมันก็ไม่โอเคแหละแล้วก็ไม่คิดว่าจิ๊บจะแพ้อะไรขนาดนี้ก็เลยศึกษาอย่างจริงจังเลยค่ะว่าจะฟื้นฟูผิวหน้าตัวเองให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้ยังไงอีกทั้งเจ้าตัวเผยเคยคิดสั้นหันหลังให้วงการบันเทิงโดยเจ้าตัวบอกว่าที่หายหน้าไปนานนั้นเป็นเพราะใบหน้าของเธอนั้นแพ้จนถึงขั้นคิดลาออกจากวงการบันเทิงสาเหตุเพราะเครียดกับใบหน้าของตัวเองแต่ปัจจุบันสาวจิ๊บได้รักษาหน้าจนหายและกลับมาสวยเช้งเป๊ะเหมือนเดิมปังกว่าเก่าแค่ไหนไปชมภาพกันครับทั้งนี้เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานักแสดงสาวจิ๊บ คีตภัทรก็เพิ่งเก็บกระเป๋าบินลัดฟ้าไปหาหลานสาวคนเก่งเพราะทนความคิดถึงไม่ไหวเนื่องจากหนุ่มจิมพี่ชายจิ๊บนั้นตัดสินใจพาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่อเมริกาเพราะมีหุ้นส่วนเปิดร้านอาหารไทยทำมาเจ็ดปีแล้วซึ่งถือว่าเป็นเวลากว่าหนึ่งปีที่นักแสดงหนุ่มจิมเจจินไตอันติมานนท์หันหลังให้กับวงการบันเทิงถาวรยกครอบครัวไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกประเทศสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาและตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวกันได้แล้วโดยเฉพาะน้องพลอยเจพลอยเจดารินบุตรสาวคนสวยที่ตอนนี้เริ่มไปโรงเรียนเริ่มมีเพื่อนมากขึ้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก นิวส์เฮดไลน์ ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ